สวัสดีครับ ผมPOPKrithiranครับ เป็นว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลนครสวรรค์เขตหนึ่งครับ
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
ท่านเอาไปน้ำท่านก็ไม่ได้ซื้อได้หาอะไรเนี่ย แต่ท่านไปเก็บประชาชนแพงเหลือเกินอ่ะ แล้วผมอยู่ในผมอยู่ในเขตเนี่ย ผมก็ต้องใช้น้ำในส่วนนี้ได้ไหมฮะ ในในในราคาสามบาทเนี่ย
ครับ
จะมีอะไรก็สวัสดีครับ
อันเนี้ยอันเนี้ย
สวัสดีครับ
ไปฝากเรื่องน้ำเรื่องเงินคนแก่นั่นแหละมันไม่พอกินร้อยพอกินยังไงล่ะ ซื้อไข่ก็ เช้าเย็นหมดแล้ว บางวัน
กินแค่ไข่อยู่ไม่ได้หรอก
บางวัน อยู่ไม่ได้ ไหนจะข้าวอีกอะ
ก็เลยต้องให้ลูกเลี้ยงอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
ไม่พอ งานก็โควิดดุดๆทำๆเนาะมันก็ไม่ค่อยจะมีเหมือนกันก็ต้องเช่าบ้านเช่าอะไรเขาอยู่อะ
ทั่วหน้า
ทำงาน
เท้าบนเส้นทางท้าทายเกี่ยวแขนกันถ้าใคร หกล้ม ต่อจากนี้คือนาทีวัดใจ เชิญทุกคนออกมา เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง